สวัสดีกับชาวราศีมังกรนะคะ ราศีมังกรคิมอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ คนโสดไปท้ายคลิปเลยนะคะดวงส่วนตัวนะคะคิมแปะไว้ให้แล้วที่บนคลิปด้านบนนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาแล้วกันเนาะ ตรงนี้เป็นแบบส่วนรวมดังนั้นเนี่ยคิมพูดหลายครั้งถ้ามันไม่ใช่ดวงของคุณ ถ้าดูแล้วมันไม่ตรงตั้งแต่แรกเฮ้ยคุณปิด จะได้ไม่เสียอารมณ์โอเคป่ะ เอาตามนั้นนะคะ เอาล่ะมาค่ะคนชาวราศีมังกร คิมขอดูหน่อยว่า ที่ผ่านมาคุณเจออะไรบ้าง คิมจะพยายามอ่านให้คุณเข้าใจง่าย คิมจะไม่ประดิษฐ์คำพูดอะไรทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้นะ แล้วเราจบใน สิบห้า นาทีนะคะ ไม่เกินเนี่ยไม่เกินนั้นนะจ๊ะ เอาล่ะค่ะ คนชาวราศีมังกร เอาล่ะค่ะ ขอดูหน่อยซิว่าที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้าง ขอสับเยอะๆเลย เพราะว่าคิมไม่ชอบอารมณ์ที่ไพ่มันไม่แตกนะคะ พลังงานของชาวราศีมังกรค่ะ คุณได้หกดาบ ใครไปไหนอะ <laughs> The Hermit ค่ะ สามเหรียญค่ะนะคะ The Lover นะคะ Queen of Pentacles แล้วก็เป็น King of Swords เอาล่ะค่ะ คนชาวราศีมังกร ฉันว่าใครคนนั้นเขาหายไปไหนหรอ มันมีความเงียบงันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวคิมขอเปิดฝั่งเขาก่อนนะคะ คิมจะได้เข้าใจว่าไพ่มันบ่งบอกอย่างที่คิมเข้าใจหรือเปล่า แต่คิมว่ามันไม่ มันไม่ ไม่ ไม่น่าจะเกินอะไรมากไปกว่านี้นะ เอาล่ะขอดูหน่อย อุ้ยแม่กระเด็น เอาล่ะ มาดูเขาคนนั้นของคุณหน่อย คิมขอดูพลังงานเขาหน่อยนะคะ แล้วก็มาอ่านเต็มๆกันนะ เขาได้สิบไม้เท้าจ้ะ โอเค เขาได้หนึ่งไม้เท้า เขาได้หนึ่งเหรียญนะคะ King of Swords เหมือนของคุณเลยนะ แล้วก็ King of Cup ใบสุดท้ายได้หกไม้เท้านะคะ เอาล่ะค่ะ คิมเข้าใจการหายไปของเขา อันดับแรกเลยจ้ะนะคะ มันมีการหายไปจริงๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาน่าจะไปทำงานต่างจังหวัดหรือเปล่า หรืออาจจะอยู่ที่ไกลๆแบบนั้นนะคะ แรกๆมันโอเคนะคะ แต่ช่วงเนี้ยคิมว่าคุณคุยกันน้อยลงนะ การสื่อสารน้อยลง ความรักเนี่ยไม่ได้ขาดหายนะคะ แต่แค่การสื่อสารที่มันน้อยลงไปนะ คิมไม่เห็นการเลิกลาใช้คำนี้ก่อนนะ คิมไม่เห็นการเลิกลาเลย แต่อาจจะเป็นเพราะว่านิสัยของเขาด้วยที่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยคุยอยู่แล้วล่ะ พอเขาเหมือนมีอะไรต้องไปไกลๆ หรือว่าต้องแบบ อ่าทำงานต่างจังหวัดหรือหรือย้ายที่ถิ่นฐานอะไรก็ตามไม่คุยกับเขาขาดการติดต่อกันไปสักพักหนึ่งณขณะนี้คิมไม่ได้เห็นว่าคุณคุณไม่ติดต่อนะ แต่การพูดคุยมันน้อยลงมากๆ ตัวเขาได้สิบไปเท้าแสดงว่าเขายุ่งกับงานค่ะ คิมขอใช้คำว่าเขายุ่งกับงานนะ ยุ่งกับงานมากๆเลย ได้ไองานใหม่ของเขาหรือโปรเจกต์ใหม่ของเขาหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันค่อนข้างทำเงินพอสมควรนะคะ ดังนั้นเขาเลยเอาเวลาไปโฟกัสกับงานทั้งหมดกับคุณเขาเลยแบบว่า ไม่ได้ ไม่ได้โฟกัสกับคุณมากเท่าที่ควรคิมใช้คำนี้เนาะ ไม่ได้แบบมากเท่าที่ควรจริงๆอะนะคะ ดังนั้นคุณก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ณขณะนี้มันดูเงียบงัน มันดูเหงาเหงายังไงก็ไม่รู้ ทั้งที่คุณสองคนก็ไม่ได้เลิกกันนะคะ อันนี้คือคร่าวๆพลังงานหลักของคุณกับเขาก่อนนะคะ คิมเก็บไพ่ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวคิมไปต่อกันที่การเจาะใจของคุณกับเขานะคะ คิมไม่เห็นการเลิกกันนะคะ ขอดูก่อนนะ แต่ว่า part แรกคิมไม่เห็นจริงๆว่าคุณกับเขาเลิกกัน คิมเห็นแค่ว่าเขาหายไป เขาห่างหายไปนะคะ เอาละมา ทีนี้มาดูใจของคุณก่อนค่ะ คนชาวราศีมังกร ขอดูใจก่อนนะ ดูความคิดความรู้สึกก่อน เจาะใจกันจ้ะ เจาะใจคนชาวราศีมังกรค่ะ คิมได้หกดาบ ได้ไพ่เดิมเลยนะ ไพ่เดิมที่เป็นพลังงานของคุณนะคะ ได้เก้าไม้เท้านะคะ ได้ Queen of Pentacles ค่ะ ได้แปด แปดเหรียญน่ะนะ แล้วก็เป็นสี่ถ้วยเอาล่ะคุณ คิมว่าคุณค่อนข้างกังวลพอสมควรนะคะ แล้วคุณก็พอไม่ได้คุยกับแฟนคุณแม่งพังแม่งพานดึง energy คุณออกไปหมดเลยนะ คือการได้คุยกับเขามันเหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงคนชาวธาตุราศีมังกรน่ะนะคะ ว่าถ้าได้คุยกับเขาคุณจะมีกำลังใจในการทำนู่นทำนี่นะคะ ทีนี้พอมันเกิดขึ้นเรื่องขึ้นอย่างเงี้ย ใจคุณมันดูไม่มีพลังเว้ย มันดูเงียบงันไปเลยอะนะ แต่ถามว่าคุณเลิกไหมคุณไม่เลิก แต่คุณแค่อยากคุยกันมากกว่านี้ คุณรู้สึกเลยว่าระยะทางของเรา หรือการห่างของเรามันทำให้เราห่างกัน แล้วทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลง คุณเหมือนคุณจะรู้ดีว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยไปอีกสักพักนึงอะ ไม่แคล้วกูต้องเลิกกันแน่เลย เพราะว่ามันไม่ได้คุยกัน การเขาเรียกว่าการต่อสายเชื่อมสัมพันธ์มันไม่มีนะ พอมันไม่มีปุ๊บอะ คุณก็กังวลนะคะ ตัวคุณก็พยายามที่จะเอาตัวเองนะไป ไปทำงาน ไปทำการ ไปหาเงิน ทำอะไรที่ทำให้ให้ตัวเองคิดเยอะ คิดมากแบบนั้น คุณพยายามแล้ว แต่อย่างที่บอกว่ามันมี มันมีโอกาสที่ช่วงเวลาเดิมๆที่สมมติว่าเขาทักหาคุณตอนสองทุ่ม มันกลับก็สองทุ่มเขาหายไป มัน มัน ไอ อะไรที่เคยเสมอต้นเสมอปลายเมื่อก่อน มัน มันดูหายไปหมดอะไรแบบนั้น มันทำให้คุณคิดมากค่ะนะคะ คุณไม่ได้คิดจะเลิก แต่คุณแค่คิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอย่างที่คิมบอกว่ามันคงจะไม่ดีแน่ๆความสัมพันธ์ของคุณ ค่อนข้างกังวลพอสมควรค่ะกับคนชาวธาตุ ธาตุ ธาตุ เอ่อ ไม่ใช่ธาตุสี ราศีมังกรนะ ค่อนข้างกังวลพอสมควรเลยนะคะ ทีนี้ คิมมาดูใจเขานะ คิมขอเจาะใจเขาสักนิดนึงนะคะ มาเจาะใจเขาหน่อย เจาะใจเขาคนนั้นของชาวท่าราศีมังกรกันนะจ๊ะพอดีคิมเพิ่งอัดธาตุไฟไป นะ จะติดปากนิดนึง Chariot นะ แปดไม้เท้าค่ะ Page of Swords เก้าเหรียญ แล้วก็เป็น แปดเหรียญขยายตรงนี้ Knight of Cups สัญญาณรักคุณยังดีนะ คิมขอใช้คำนี้ก่อนนะคะ ความรู้สึกเขานะคะ ยังใช้คำว่ามันยังมีความคิดถึงอยู่เยอะอยู่นะ ใช้คำนี้ก่อนนะ ค่อนข้างเยอะ เขาอยู่ไกลจริงค่ะนะ แต่เขาพยายามที่จะ เขาเรียกว่าพยายามที่จะติดต่อคุณคุยกับคุณทุกครั้งที่เขามีโอกาสหรืออะไรก็ตาม สัญญาณรักเขายังดีอยู่นะ Knight of Cups ที่มีกับคุณเนี่ย เขาแค่เหมือน บอกตัวเองว่าเขากำลังทำงาน เขากำลังหาเงินเพื่อทำให้คุณกับเขามันมันมีเขาเรียกว่ามันมี ความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะคะ เป็นแบบนั้นแต่อย่างที่บอกว่าเขาพยายามแล้วแต่บางทีบางอย่างมันไม่เอื้ออำนวย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานเขาเป็นเขาเรียกไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเขาณขณะที่มันที่มันอาจจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยทำให้คุณคุยกันน้อยลงนะคะ ความรู้สึกเขาความคิดเขายังเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ เป็น Knight of Cups แค่เราห่างไกลกันเท่านั้นเองนะคะ ถามว่า น่ากังวลไหม ถ้าในระดับของคนที่ไม่ได้คุยกัน และไม่มี bias เลยนะ ไม่มีการใช้อีโก้หรืออะไรก็ตาม คิมมองว่าถ้าเกิดต่างคนต่างมีภาระหน้าที่อะไรหรืออะไรก็ตาม มันพอเข้าใจได้ที่เราจะคุยกันน้อยลงบ้าง อาจจะเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ติดต่อกันเหมือนเดิมบ้างอันนี้คิมเข้าใจ อันนี้เข้าใจได้นะคะ แต่บางคนเนี่ยพอมันเคยคุยกันบ่อยๆ พอมันไม่ได้คุยกันปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีปัญหานึกออกปะคือเฮ้ยเขาต้องมีคนอื่นแน่เลย คือคิมไม่อยากให้ไปคิดถึงเรื่องอันนั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ไปถึงจริงๆ และตอนนี้สัญญาณความรักของคุณยังดีอยู่ คุณอาจจะคิดมากไปก็ได้นะคะ คนชาวราศีมังกรที่มีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ใจเขายังโอเค ยังอยากพูดอยากคุยอยู่และคิมเชื่อเลยว่าเขาพยายามทุกๆ ครั้งที่เขาสามารถทำได้ที่จะคุยกับคุณให้ได้มากที่สุดประมาณนั้นนะคะ นี่คือใจของเขานะ เอาล่ะทีนี้ มาดูแนวโน้มค่ะ มาดูแนวโน้มความเป็นไปได้นะคะของชาวราศีมังกรในช่วงระหว่างที่ สิบห้า จนถึง สามสิบ นี้ค่ะ เอาล่ะว่ามันจะเป็นยังไง สิบห้า มิถุนายนนะแก จนถึง สามสิบ เอาล่ะมาดูความเป็นไปได้กัน มาดูแนวทางสิ หกไม้เท้าจ้ะ The Magician King of Swords The Temperance ขยายเลยดิ ได้ห้าไม้เท้าเอาละค่ะ คนชาวราศีมังกรขอบอกนะ ขอขยายได้สี่ถ้วยโอเค ขอบอกเลยว่าหาก หากคุณมีการคุยกันก่อนหน้านี้ว่าช่วงสิ้นเดือนหรือต้นเดือนหน้าหรืออะไรก็ตามเขาจะกลับมาหาคุณขอบอกเลยว่าคุณอาจจะผิดหวังนิดนึง นะเพราะคิมเห็นว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง หรือมีเรื่องเข้ามาสมมุติว่าเขาบอกเขาจะกลับไปหาคุณหรือมีการจะได้เจอกันช่วงสิ้นเดือนหรืออะไรก็ตามนะคะอาจจะมีการเลื่อน อาจจะมีการเลื่อนออกไปเพราะว่างานเขาค่อนข้างเยอะและอย่างหนึ่งเขากระดิกไม่ได้อาจจะลาไม่ได้อาจจะปลีกตัวไม่ได้ทำให้คุณกับเขาอาจจะมีปากเสียงกันเพราะความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะดังนั้น สิบห้าถึงสามสิบ นี้ใช้สติเยอะๆนะคะเพราะว่าคุณจะทำอะไรไม่ได้เลยต่อให้คุณทะเลาะไปเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้จะจะมาหาคุณเพราะว่าเขามาไม่ได้คิดมองว่าเขามาไม่ได้นะคะนะการเดินทางที่เคยตกลงกันไว้นะคะว่าได้เจอกันหรือจะอะไรก็ตามนะคะมีการเลื่อนออกไปนะคะทำให้คุณกับเขาห่างยิ่งห่างเข้าไปอีกนะทีนี้ถามว่าเลิกไหมคิมสรุปกูต้องเลิกต้องเลิกไหมไม่เลิกนะคะไม่เลิกขอแค่ให้คุณมีสติเอาไว้เพราะคิมกลัวการทะเลาะเบาะแว้งคิมกลัวการมีปากมีเสียงมากเลยนะคะในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ นี้เกี่ยวกับอะไรก็ตามที่คุณผิดหวังคุณคาดหวังแล้วคุณผิดหวังอะไรแบบนั้นนะคะอยากให้คุณทำใจเย็นๆทำความเข้าใจแล้วก็เขาเรียกว่ารับฟังปัญหารับฟังเหตุผลสักนิดนึงนะคะแล้วคุณจะทำให้ความสัมพันธ์คุณยังอยู่ดีนะจ๊ะเอานั้นเลยค่ะนี่คือคนที่มีคู่มีประเด็นชาวราศีมังกรนะคะทีนี้จ้ะ คิมขอเข้าโหมดนะคะของคนโสดนะคะมาดูคนโสดนะชาวราศีมังกรกันว่าที่ผ่านมาคุณเป็นเช่นไรและจะเป็นยังไงต่อไปนะคะกับคนโสดนะ เอาล่ะจ้ะ สองเหรียญค่ะคนโสดนะ The Moon หนึ่งถ้วยค่ะเก้าถ้วย King of Wands แล้วก็เป็น The Justice คนโสดจ๋าประเด็นคือที่ผ่านมาคนโสดเนี่ย เจอแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เข้าเข้ามามาไปไปประเด็นน่ะ มามาไปไปแม่งไม่เคยอยู่นานเลยไม่เคยให้ความชัดเจนใดๆเลยปากบอกก็ชอบบอกว่ารักกูแล้วแม่งก็หายไป คุณอาจจะอยู่กับความสัมพันธ์ที่แม่งไม่เคยชัดเจนมาตลอดมักจะเจอคนที่มีแฟนอยู่แล้วเสมอเลยมักจะเจอคนที่แม่งกิ๊กกับคนนู้นคนนี้อยู่ตลอดคือคุณไม่เคยเป็นเขาเรียกว่าตั้งแต่โสดมาเนี่ยไม่เคยที่จะเข้าไปแล้วเป็นแบบกูเป็นที่หนึ่งไม่มีเลยอ่ะเคยจะโดนแต่คนหลอกลวงคนปิดบังแบบนั้นนะคะคนชาวราศีมังกรนะคะคุณก็เลยอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ย คุณกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงอะดิประเด็นนะคุณแต่คุณไม่ได้เจอเลยที่ผ่านมานะคะเข้าเข้าออกออกมาไปไปมีแต่พวกแม่งไม่ชัดเจนทั้งนั้นเลย นะคะคนโสดนะทีนี้มาดูสิบห้าจนถึงสามสิบหน่อย มีแปดดาบหนึ่งเหรียญ Page of Cup The Sun Page of Pentacle เอาละจ้ะ สิบห้าถึงสามสิบ นี้นะคะ ขอขยายแปดเนี่ยได้สามดาบ หลังจากที่คุณเขาเรียกอะไรอะ หลังจากที่คุณ ผิดหวังกับบรรดาคนที่เข้ามาอะไรของคุณก็ตามเถอะนะคะ ณ ช่วงเวลานี้นะคะ ช่วง สิบห้าถึงสามสิบ นี้ค่ะ มันจะมีคนเข้ามาอีก เป็นเด็กนะ เด็กกว่าคุณนะ หลัง เด็กกว่าคุณเยอะๆเลย สาม สาม ปีขึ้นไป ต่ำกว่า สาม ปีแล้วจากอายุคุณอะนะ เด็กกว่าคุณมากกว่า สาม ปีขึ้นไป เข้ามาจีบนะ เข้ามาทำให้คุณมีความหวังอีกครั้ง คิมเขาบอกว่า เฮ้ย ใจเย็นคุยกับเขาก่อน เพราะว่าดูแล้วน่าจะไปวัดไปวาได้นะคะ ถ้ามีคนเข้ามาแล้วเป็นเด็กตรงสเปคพูดจาดีๆของกับกับคุณเข้ามาเนี่ย ให้คุณดูเขาให้นานขึ้น เพราะว่าครั้งครั้งอ่าคนคนนี้อาจจะทำให้คุณมีความรักที่มันดีๆมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนโสดจะโอกาสพบรักในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ นี้กับคนอายุน้อยกว่าค่อนข้างสูงทีเดียวเลยนะคะ นั่นคือทั้งหมดของชาวราศีมังกรค่ะ ราศีมังกรจ๋าคิมไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในปักหน้า ราศีต่อไปเป็นชาวราศีกุมค่ะวันนี้คิมไปแล้วค่ะไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย